นี่ นอนเฝ้าเลยนะครับผม จะไม่อ้วนได้ยังไงล่ะ ตื่นมาเสร็จก็มากิน กินเสร็จก็นอน สบายเลย เย็นไหมล่ะ มา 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 เป๋ลงก่อน โอ้ มีข้าวกินในนี้เลย กินข้างล่างนี่เอา จะได้กินกันทุกคน เดี๋ยวใจเย็น ดูครับ แบ่งกัน แบ่งกัน อย่าทะเลาะกัน คนละนิดคนละหน่อย น้ำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ต้องเติมตลอด น้องกินทั้งวันเลย เพราะว่าอากาศร้อนมาก คิดถึงใจเขาใจเรานะครับ เราก็เหมือนกัน เวลาร้อนๆ เราก็อยากกินน้ำ เป็นไง หิวกันแล้วใช่ไหมนี่ แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ อากาศก็เริ่มร้อน นี่แหละแก๊งจอมป่วน ดูครับ รองทงรองเท้า ไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยเก็บนะครับ เอ๊ะ อาหารน้องก็ให้นะครับ เมื่อวานก็ให้สองรอบ ก็ลดเหลือแค่นี้นะครับ น้ำด้วย น้ำก็ลดเหลืออยู่ หน้าร้อนจะกินเปลืองมากเลยนะครับ น้ำ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้อีก จะเปลี่ยนน้ำให้กับเติมอาหารนะครับ ก็เพิ่งออกเวรมา นี่ครับ <laughs> น้ำก็เปื้อนหมดเลย เดี๋ยวค่อยล้างให้ใหม่ นี่อาหารก็ลดเหลือครึ่งนึง เมียนพระอิ่มแล้วก็ไปนอนอยู่ข้างใต้เตียงนั่นแหละ น่ารัก ไงละเอง อยากจะไปเล่นกับเพื่อน แต่วิ่งไม่ทันเขานะครับ ได้แต่นั่งมองเขา แล้วก็เห่า น่ะ น้องๆ หิวก็มากินน้ำอย่างนี้แหละ ใช่ไหมครับนี่ อาหารที่ตั้งไว้เขาก็จะกินอย่างนี้แหละ ไหน หิวยัง หิวยังเอง เดี๋ยวละ หิวยังเอง หิวแล้วใช่ไหมครับนี่ เฝ้า เฝ้า ก่อนจะกินข้าวก็ต้องอบรมก่อนนะครับ กินข้าวอย่าดื้ออย่าซนรู้ไหม กินให้เป็นระเบียบเข้าใจไหม ของมีน้อยก็แบ่งกันกิน ห้ามทะเลาะกัน ส่วนเป๋ล่ะ เป๋หิวมากแล้วใช่ไหมนี่ ฮะ เป๋หิวมากแล้วใช่ไหม ใจเย็น นี่ครับ แก๊งจอมป่วน เป๋นี่ เสียงดังกว่าเขาเลย เป๋นี่ใจร้อนมากเลยนะครับผม เป็นคนแบบใจใหญ่มาก เขาไม่กลัวใครนะครับนี่ ใช่ไหม เห็นว่าเป็นตัวเล็กอย่างนี้นี่ ใจใหญ่มาก มา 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 <laughs> นี่ครับ เด็กๆ น่ารักมากเลย เด็กๆ แก๊งโจรสลัด แก๊งโจรสลัด สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็เพิ่งออกเวรมานะครับ มากินข้าวก่อน เด็กๆ ก็มารอต้อนรับเต็มเลย หิวข้าวแล้วเปล่าพวกเอง เดี๋ยวกินก่อนนะ ตักมาเผื่อด้วย มีขาวหิวมากหรือเปล่า เดี๋ยวกินก่อน ค่อยกินนะ เข้าใจไหม เป๋มานี่แล้ว เป๋มา นี่ครับ เป๋มาแล้ว มา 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 กินก่อนนะ สักคำก่อน อื้อหือ ใจเย็นนะ เดี๋ยวกินก่อน ตักมาเผื่ออยู่ ครับ เออ อย่าเห่า เดี๋ยวกินนี่ก่อน กินก่อน กินก่อน อื้อหือ อันนี้ก็ถุงขนม นี่นะครับ เวลากินข้าวก็น้องๆ ก็จะมาเฝ้าอย่างนี้แหละ เขากินแต่หัวอาหารทุกวัน บางทีเขาก็ไม่ค่อยจะอยากกินเท่าไหร่นะครับ เขาก็อยากกินข้าวคลุกแกงอะไรบ้าง เหมือนของผม ก็จะให้สลับกันนะครับ ถ้ามีข้าวเหลือก็จะแบ่งให้น้องๆ ด้วย นี่ผมก็กินข้าว ผมก็ตักมาเผื่อลูกน้องด้วยครับผม เผื่อน้องๆ ด้วย การกินอยู่ของผมก็ง่ายๆ แบบนี้นะครับ ไม่ได้ถือตัว ไม่ได้อะไรนะครับ อยู่เรียบง่าย เราแค่กินอิ่มนะครับ เราไม่ได้กินจนมากมายนะครับ กินแค่อิ่มเราก็อยู่ได้แล้ว มีความสุขแล้ว ผมก็จะกินข้าวเป็นประจำแหละ อยู่กับน้องๆ ก็อบอุ่นดีนะครับ วันนี้ก็ต้องเอานี่มาล่อด้วย เอาขนมน้องๆ มาล่อด้วย นี่ เอาขนมมาล่อน้องๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC เลยที่ส่งอาหารนี่เป็นเหมือนขนมมาให้นะครับ นี่ก็จะให้น้องๆ กินล่อไป เอา เออ นั่นแหละ ละกัน บางตัวเขาก็ไม่ค่อยชอบกิน เขากินอยู่แต่กินไม่ค่อยเยอะ ไม่เหมือนกินข้าว กินข้าวเขาจะชอบกินมากกว่านะครับ เป็นข้าวคลุกน้ำแกงอะไรเงี้ย คลุกกับเนื้อ เอา เมียนปลา เมียนปลาได้กินไม่เลือก กินดี เอา โจรสลัด สองอันเลย อันเดียวก็ได้ เอา เอา นี่ เออ ผมก็จะกินข้าวก่อน เดี๋ยวที่เหลือค่อยแบ่งให้น้องๆ ชีวิตก็ง่ายๆครับ อยู่นี่ในฐาน จะมีต้นไม้เยอะหน่อย เสียงนกเสียงอะไรก็ร้องนะครับ ธรรมชาติ ว่าช่วงนี้ดอกไม้ก็เริ่มออก นกอะไรเขาก็มากินน้ำหวาน มาเกาะกินแมลงนะฮะ ได้ยินเสียงเขาร้อง เป็นธรรมชาติในวัดนะครับ เงียบสงบดี ตักมาเผื่อน้องๆด้วย ตอนที่กินข้าวก็กินอันนี้ไปก่อน เอา กินอาหารไปก่อน <laughs> โจรสลัด เอา ให้สองอันเลย อันนี้อร่อย เอา ไปละ เมียนปลา มานี่ เมียนปลา มาเอา มานี่มา เอา นี่เมียนปลาครับ เมียนปลาจะกินดีมากเลย กินจุกับเขานะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ น้องๆก็เฝ้าอยู่ น้องๆก็หิวแล้ว เดี๋ยวค่อยให้น้องๆ กินก่อน ให้น้องกินอาหารแท่งรอก่อน ยั่วน้ำลายก่อน เอ๊ะ เอ๋ไม่กินนะครับ เอา เมียนปลากินดี เอา มา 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 คนละนิดคนละหน่อย มีขาวด้วย แบ่งกันกินนะครับ โอ้ มีขาวกินในนี้เลย กินข้างล่างนี่ เอา จะได้กินกันทุกคน เดี๋ยวใจเย็น ดูครับ แบ่งกัน แบ่งกัน อย่าทะเลาะกัน คนละนิดคนละหน่อย นี่ครับ ได้กินก็กินเหมือนกัน เมียนปลา อย่าดุน้อง เอา น่ารัก มากินตรงนี้ นี่ครับ ตัวใหญ่ก็จะรู้นะครับ จะเสียสละให้น้องๆกิน เขารู้ ผมก็ฝึกเขาประจำนะครับ ไม่ให้เขารังแกน้องๆ เอา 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 ข้าวมีน้อยนะครับผม แบ่งกันกินคนละนิด ก็ยังดี ยังดีได้กินกันทุกตัวนะครับ คนละนิดคนละหน่อย ก็เดี๋ยวจะให้อาหารเพิ่มนะครับ น้องๆกินหัวอาหารทุกวันน้องๆก็จะกินได้ไม่ค่อยเยอะเหมือนกินข้าวนะครับ กินข้าวคลุกน้ำแกงจะกินดีกว่า เวลาผมตักมาก็จะมาแบ่งน้องๆกินอย่างนี้แหละครับ คนละครึ่งกัน หารสอง บางทีเราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เรากินได้ไม่เยอะเราก็ให้เขาหมดเลย เราได้กินเขาก็ได้กินเหมือนกันนะครับ เขาไปป่ากันหมดนะครับ อันนี้ก็มาให้อาหารน้องๆก่อน เพิ่งออกเวรมา มาเติมให้ แล้วก็มาเปลี่ยนน้ำ คอยเติมให้ด้วย บางทีก็แบ่งข้าวกินคนละนิดนะครับ รวมเสริมด้วยหัวอาหาร แล้วก็มัดไว้เหมือนเดิม กันชื้น ได้แล้ว เราไปเปลี่ยนให้น้องๆก่อน ไว้ตามมุมห้องนี่แหละครับ ตรงที่เขานอนเล่นเนี่ย เติมให้เขา มา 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 นี่มา ได้แล้ว นี่นะครับ ไม่พอเดี๋ยวไปเอาอีก เติมอีกนิดนึง เดี๋ยวอีกคน เดี๋ยวเอาหนึ่ง เติมไว้ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวน้องหิวน้องก็มากิน ใส่ไปให้เต็มเลย นี่ นอนเฝ้าเลยนะครับผม จะไม่อ้วนได้ยังไงล่ะ ตื่นมาเสร็จก็มากิน กินเสร็จก็นอน สบายเลย เย็นไหมล่ะ เติมอาหารให้แล้วก็ไปตักน้ำนะครับ มาเติมให้น้องๆ ตักน้ำสะอาด อิ่มแล้วก็นอนกันอยู่อย่างนี้แหละ
ได้
น้ำก็ตักมาให้แล้วนะครับ เราจะเติมใส่ให้น้องๆ เดี๋ยวไปล้างอันนี้ก่อน เปื้อน ได้แล้ว บางอันน้ำก็หมดเลย บางอันน้ำก็เหลือ เติมน้ำก่อน น้ำต้องใช้สมาธิหน่อย โอเค ไม่พอ เดี๋ยวไปเติมอีก น้ำนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผม ต้องเติมตลอด น้องกินทั้งวันเลย เพราะว่าอากาศร้อนมาก คิดถึงใจเขาใจเรานะครับ เราก็เหมือนกัน เวลาร้อนๆ เราก็อยากกินน้ำ เต็มเลย นี่ ได้แล้ว โอเคนะครับผม ได้แล้ว มาวางให้น้อง เอ้า ได้แล้วอันนึง เป็นล็อกของเขานะครับผม น้ำไหลดี โอเค ไหลดีครับ เสียงน้องเป๋นะครับ เขาเห่าเพื่อน ใจเย็นเป๋ ใจเย็น นี่แหละ ใจเขาใหญ่มาก ยอมรับเลยนะครับผม ใจเท่านั้นครับที่ทำให้เรามีความเข้มแข็งนะครับ ก็เหมือนน้องเป๋นี่แหละ เพราะใจเขานะครับ ทำให้เขาได้มีชีวิตรอดนะครับ เขาเข้มแข็งมากเลย ตายละ โอเค ไหลดีมาก ไปวางไว้ให้น้องตามมุมนี่แหละ แล้วก็ขังไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยถึงเวลาค่อยเอามาให้ เก็บกวาดตรงที่เขาอยู่กัน เอ๊ะ ใจเย็น กวาดบริเวณที่เขาอยู่นะ นี่ครับ เสร็จแล้วก็วางไว้แบบนี้นะครับ น้องๆ ก็ไปเล่นมาหิวก็มากิน นี่ เขากินเสร็จเขาก็กินน้ำด้วย ก็เหมือนเราเลยครับ นี่ครับ นอนพักผ่อนกัน เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วผมก็ไปล้างที่กินข้าวก่อน <laughs> น้องๆ ก็อิ่มแล้วก็มีความสุขกันพักผ่อน กินข้าวเสร็จก็ล้างถ้วยชามคว่ำไว้นะครับ ให้แห้ง นี่ครับ <laughs> อากาศร้อนหอบหน่อย ไปวิ่งเที่ยวจีบสาวมาดิเหนื่อยเนี่ย ใช่ไหม พี่ใหญ่เราเนี่ย หน้าตาหล่อก็อย่างนี้แหละ ในแรงจีบสาวไปทั่ว นู่นครับ ลูกน้องเขานอนอยู่ใช่ไหมครับ นี่ <laughs> นอนเฝ้าอยู่นี่นะ เข้าห้องผมแล้วนู่น เห็นไหม นู่น เข้าไปในห้องผมแล้ว เย็นนะครับ นู่นไปนอนข้างในนู่นแหละ ประจำเลย นี่ครับ เวลาร้อนเขาไปนอนในห้องผมอย่างนี้แหละ สบายเลยนะหมีขาว <laughs> พวกผมก็อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ด้วยกัน เหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับ น้องๆ ก็เข้าออกอย่างนี้แหละ เหมือนบ้านตัวเองเลย นี่ก็ท่านน่ารักก็นอนเฝ้าหน้าห้อง มีอะไรก็จะเห่าก่อนเลยนะครับ <laughs> ก็เป็นยามอย่างดีเลย ใครแปลกหน้าอะไรมานี่ก็เห่าไว้ก่อน ก็ดีนะครับ เราจะได้รู้สึกตัวเร็วนะครับ เวลาใครแปลกหน้าอะไรเข้ามา ครับผม เสร็จภารกิจ ให้อาหารเติมน้ำให้น้องๆ เรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ